สวัสดีค่ะพี่น้องนี่แหละ เจหมูกามาฮอดแล้วนะคะ วัดถ้ำพระ อำเภอบ้านแพงจังหวัด นครพนมนะพี่น้องเพิ่นนะโอ้บรรยากาศ ภายในวัด นะคะ หลัง <coughs> ศาลาวัดก็เป็น ภูนะคะ อันนี้คือภูลังกานะพี่น้อง ภูลังกาผู้เดียวกันกับ เอียงก่อทำนาคานาคี ทำนาคานาคีอันเดียวกัน เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ <coughs> เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศทางในพี่น้องบรรยากาศภายในวัด ถ้ำพระนะคะ ตรงนี้จะเป็น วัดถ้ำพระของ ตำบลโพนทองนะพี่น้อง ตำบลโพนทองเนาะมันอยู่บ้านโคกสวรรค์ บ้านโคกสวรรค์ตำบลโพนทอง นะคะ บรรยากาศในวัดก็จะประมาณนี้ นี่เพิ่นกำลังถมใหม่ค่ะพี่น้อง กำลังถมที่ปรับพื้นที่ใหม่
สระแม่นางเงือกก็อยู่ด้านหลังนะ
ตรงไหนคะ
ด้านหลังเลยค่ะ
ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ภาพทำยังไม่ได้ขึ้น
<laughs> บอก อาจารย์พาขึ้นหน่อยนะ <laughs>
มาชม
พี่เคยขึ้นยังคะ
ขึ้นแล้ว
เคยเอาเคยขึ้นไปแล้ว
ไปชมสระ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ชมสระ
นะคะ นี่เดี๋ยวพี่เขามาจากเชียงใหม่นะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ปุ้มปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้มปุ้ย พี่ปุ้มปุ้ยพี่น้องมาจาก เชียงใหม่ เพิ่นก็มา ปฏิบัติธรรมแล้วเพิ่นก็มาซอยงานอยู่นี่นะ เพิ่นบอกว่าจะเข้า2 เดือนแล้ว
ใครว่างก็มาปฏิบัติธรรมได้
ค่ะ ถ้าใครว่างก็มาได้นะคะ
สงบธรรมชาติ
โอ้แต่ธรรมชาติอากาศดีมาก
อากาศดี
<laughs> อากาศดีมากค่ะ
เนี่ย
อันนี้เป็นสระอะไรนะคะพี่
เป็นสระ
นางเงือก
ที่เชื่อม
อืม
ภูมิ
เชื่อมภูมิ
ต้องมาสัมผัสเองพูดไม่ได้
อืม
<laughs> เชื่อมภูมิ
มันเป็นนางเงือกเนาะ
เดินมาเลย
ไปทางนู้นก็ได้ใช่ไหมคะ โอ้มีเรือพร้อมมึงมีเรือพร้อม
จะได้มาดู ศาลาถ่ายแม่นางเงือกไง
ค่ะ <laughs> นางเงือกครับนางเงือก
แม่นางเงือกสวยนะ
นะคะ โอ้บรรยากาศธรรมชาติค่ะพี่น้อง
ใครๆอยู่อีสานก็มาเที่ยวมาปฏิบัติธรรมได้มาไหว้พระทำบุญได้ค่ะ
ไหว้พระทำบุญได้นะคะทำ มาท่องเที่ยวมาเที่ยวมานี่ก็ได้นะ
แล้วก็ มีต้มสมุนไพรรักษาธาตุขันธ์ด้วยค่ะ
อ๋อ
น้องยังไม่ได้ชิมใช่ไหม
ยังค่ะ
เดี๋ยวไปชิมเลยค่ะ
ค่ะ เป็นสมุนไพรอะไรนะคะพี่
108ค่ะ
สมุนไพร108
รักษาธาตุขันธ์
อืม
ล้างพิษ เดี๋ยวลองไปชิมดูนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
หนูเดินไปมันจะหักไหมนะ
น้องนำพี่ไปเลย เธอก็จะได้
ไม่
โพสต์
มันจะหักไหมเพราะหนูตัวโตอยู่ตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่เธอก็อยู่แค่ตรงนั้นไงเธอก็ เธอก็อยู่แค่ตรงกลางค่อยๆเดิน
เสียว
ค่อยๆค่อยๆนั่นแหละ
อย่ากลัวมันหัก
ไม่ต้องไปสุดไปถึงตรงกลาง
มันรับน้ำหนักเท่าไหร่นี่
เธอค่อยๆไป เธอต้องถ่ายนางเงือกสวยๆ
อ๋อ
เนี่ยใคร
อาจารย์แกมาอยู่ตรงนี้เหรอคะ
เป็นดาราเป็นศิลปินอะไรนี่ต้องมา
ใช่ค่ะ
เจอแม่นางเงือกนะ
นี่เป็นสระน้ำ มีน้ำทั้งปีไหมคะเนี่ย
มีน้ำทั้งปีค่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม
เป็นสระเชื่อมภูมิ
อืม
ค่ะ
ธรรมชาติเลยพี่น้อง
แดนพญานาคละแดะ
แดนพญานาค
แมนอิหลีชาวเมืองบับบดชาวเมืองลับแล
อืม
ตั้งแต่เราข้ามมาเนี่ย ถ้าเราไปถึงตรงนั้น ก็คือเข้าเขต
อืม
เนี่ยที่เราเดินมาตรงเนี้ยเรามาถึงตรงเนี้ยก็คือเข้าเขตละ
ก็เขตแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ย ที่สะพานเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือทาสี
พี่น้อง ชม
นางเงือกคนสวยเรียบร้อยค่ะ
อืม
แล้วก็มีมงกุฎสายสะพายเรียบร้อย
สวย
ใครที่เป็นแบบศิลปิน ดารานักแสดงหรือว่าอะไรสวยๆงามๆนี่ก็ ต้องมาอธิษฐานกับแม่นางเงือก
อืม
เพราะว่าเชื่อกันว่าเป็นหัวหน้าชาวบางบทลับแลที่นี่ด้วยอีกภูมิหนึ่งใช่
ใช่ไหมคะอ๋อต้อง มีประวัติด้วยพี่รู้พี่คันอ่านประวัติให้ฟัง
ใช่
<laughs> พี่ปุ้มปุ้ย
พี่ พี่ไม่ได้รู้ประวัติอะไรมากมายแต่ว่า
<laughs> แต่พอรู้บ้างใช่ไหมคะ
มาตอนที่เขาเปลี่ยนทาสี แล้วก็อัญเชิญเครื่องทรงก็คือสายสังวาลมงกุฎ
อืม
เขียนหน้าทาปากคือมาจังหวะช่วงนั้นพอดี
อื
เพราะตอนแรกท่านยังไม่ได้เขียนหน้าทาปากสวยงามแบบนี้นะคะ
ม ค่ะตอนแรกยังไม่
อืม ค่ะ
ทาสี
ใช่ใช่
พี่มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย วัด
หลายครั้งค่ะหลาย
หลายครั้งแล้ว
ค่ะ
โอ้มาแต่เชียงใหม่พุ่นนะพี่น้อง
แมนอีหลี
<laughs> ค่ะหนูอยู่อีสานหนูยังเพิ่งเคยมาเลย
แล้วเจ้าสิว่าคอยจะเป็นคนอีสานหรือบ่คอยก็พูดได้เว้าได้จักหน่อย
เอาพูดได้เหรอ <laughs> พออีสานได้พอเมืองคนเหนือแต่พออีสานได้
ได้ คอยมาบ่อยอีหลี นครพนมสกลนคร
อ่า โซนนี้ใช่ไหม
โซนนี้
อ๋อเคยไปอุดรยังอุดร
อุดรเคยไปเหรอจ้าคำชะโนดเคยไปแล้ว
อืม ไม่แต่มาเชียงใหม่มันต้องผ่านอุดรก่อนไหมหรือว่า
ค่ะใช่
อ๋อนั่งรถทัวร์ผ่านมานี่ กี่ชั่วโมง
16 ชั่วโมงจ้า
โอ
<laughs> มาลงบึง้กาฬแล้วก็มานี่
16 ชั่วโมง
อ่าเพราะถ้านั่งเครื่องก็ต้องไปดงดอนเมืองไงและดอนเมืองก็ไม่ใช่น้อยๆ7
นี่พี่น้อง
ชั่วโมงค่ะ
เชียงใหม่ก็มาอุดรก็ต้องต่อรถมาอยู่ดี
ถูกต้อง
นั่งรถทัวร์ดีกว่า
รวดเดียวมาลงบึงกาฬแล้วก็ต่อรถ
อ่า ใช่ ได้พักผ่อนเนี่ย
นั้น จะรถตู้จากบึงกาฬมาอีกที
อืม
เออผจญภัยจ้ะ
แล้วเข้ามาตอนแรก
ลูกหลานลูกหลานเจ้าปู่เจ้าย่าท่านสอนให้เข้มแข็งอีหลี
ค่ะ <laughs> นี่นะพี่น้องเพิ่นมาจากเชียงใหม่นะพี่ปุ้มปุ้ย โอ้สุดยอดจริงๆขนาดหนูอยู่อีสานหนูเพิ่งได้มานี่ถ้าไม่รู้จักน้องมิวหนูก็ไม่รู้ว่ามีตรงนี้
คือพี่พยายามเชื่อม
บุญสัมพันธ์ อ่า
ยูทูบเบอร์ ใดๆทุกคนทุกคนก็งานเยอะทุกคนก็ติดคิวติดคิวติดคิวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีหน้าที่ส่งข้อมูลวัดไปให้นี่คือน้องมาคนแรกน้องได้เปิดที่นี่ด้วยไง
อ่า อ่า อืม ค่ะ อ่าดีเลยดีเลยหนูคนแรก
ต่อไปน้องก็จะได้ เป็นคนกลางเชื่อมกัลยาณมิตร
อืม ได้ค่ะ
มาปฏิบัติธรรมทำบุญ
อืม
หรือมาฮิวใจ
ไม่หิวใจ
<laughs> พูดตรงๆค่ะ
โอ้ยแต่บรรยากาศธรรมชาติเป็นธรรมชาติมากหนูเข้ามาก็คือเย็น
เห็นรูปที่พี่วาดไหม
ฮะพี่วัดเองในวัดอะนะ
ฉันวาดจากเชียงใหม่จ้าแล้วก็ฉันเอาถวาย
รูปวาด
รูปวาดนั้นพี่วาดจ้ะ
เอาเหรออุ้ยต้องไปดูต้องกลับไปดูใหม่
เก้า เก้าบวกหนึ่งตระกูลจ้ะ
ว้า
มีสตอรี่และก็กำลังจะต้องสร้างที่นี่ที่ถมดินนั่นแหละจ้ะ
อืมต้องให้พี่
เขาจะสร้างเป็นถ้ำแล้วก็ขึ้นปู่ย่าเก้าบวกหนึ่งตระกูล
อื ม
มันมีที่มาที่ไป
ค่ะ
อ่าอืม
อ๋อบุญหนูสมพันธ์ถ้างั้นนะเพราะหนูเพิ่งได้มาตอนแรกหนูนอนคิดอยู่นะ
คนแรก เธอรู้ไหมว่าพี่กำลังหาคนที่จะมาทำพวก
ตอนแรกหนูก็ อืม แต่เราเอาไปดูตรงนู้นป่ะ
น่ะทางขึ้นถ้ำ
หนูกลัว <laughs> กลัวมัน
ค่อยๆค่อย
เพราะว่าหนูน้ำหนักเยอะอะ
ๆอ่ะฉันก็น้ำหนักเยอะเหมือนกัน
<laughs>
เป็นสาวอวบไหม
อืมมีน้อง
เป็นนั่งร่างอวบอวบอ้วนอ้วนนะนะแต่มีเรื่องเอวบ้าง
<laughs> โอ้เว่าเล่าได้ผมตัวนี้
แต่ชอบไม่ได้สักมัน
ไปพี่น้องเด้อพาออกไปเบิ่งอันนั้นเด้อ ปึ๊บนี่มันธรรมชาติธรรมชาติค่ะอากาศก็เย็นนะพี่น้อง อากาศเย็นดี
ข่อยก็สิเว้าอีสานได้จักหน่อย
ว่าอีสานได้จักหน่อย มาเบิ่งพุ่นล่ะ พี่น้องเหมาะกับมาปฏิบัติธรรมมาชมธรรมชาติ อันนี้สระนางเงือกนะคะ มันบอกว่าเชื่อมกับ เป็นทางเชื่อม แล้วสำหรับคลิปนี้เจหมูฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ